แก้วแก้ว
แก้วลงใจทุกคน นี่ชามะนาวนะคะทุกคน ชามะนาว
มาเป็นเหยือก
เอามาเป็นเหยือกวันนี้มากินซานตาเฟ่กับเดย์สองคนไอ้ยกมือยกมือไหว้หน่อยเดย์จากนั้น
สวัสดีค่ะ
ซานตาเฟ่สองคนจ้าทุกคนจ้า
โอเคเอาน้ำไปก่อนนะคะ เดี๋ยวรออย่างอื่นมาเสิร์ฟต่อจ้าทุกคน
จ้า
แม่ตกลงเขาเปลี่ยนเป็นไฟให้แม่
อ๋อเหรอ
เออแม่ก็ไม่บอกว่าไม่เปลี่ยน
สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้แม่วาพากินพาเที่ยวพากินซานตาเฟ่นะทุกคนเรื่องของแม่วานี่ ชุดสามเกลอจ้ะทุกคนจะมี อันนี้ไอ้
หมู
สันคอหมู แล้วก็เฟรนช์ฟรายแล้วก็อันนี้จะเป็นอะไรเลยมันนะ มันจ้ะทุกคน แล้วก็มีสลัดมันเป็นสี่นะเนี่ยสี่อย่างนะเนี่ยแล้วก็แจ่วนะทุกคน มีสี่อย่างเลยนะเนี่ย เป็นสามเกลอ มาจ้าทุกคนกินด้วยกันจ้า อันนี้ชามะนาว โอ้โหหมูก็นิ่มมาก หมูนิ่มมากจ้ะทุกคน อันนี้เป็นจิ้มแจ่วจ้ะ นิ่มมากจ้ะ สลัดจ้ะ
สลัดอร่อยนะ น้ำสลัดอร่อย
จะได้ส้มตำไทยจ้ะเป็นไฟบ้างเขา
ซื้อกินเอง
ยังไม่ได้บอกว่าเปลี่ยนให้หน่อยงงมาก แล้วถามว่าเปลี่ยนได้เปล่าอย่างนี้ก็ได้ยังไม่ได้ถามเลยว่าได้เปลี่ยน ทุกคน
พอทุกคนก็ไม่ได้ฟังดี
แต่ว่าหมูเขานิ่มมากจ้ะทุกคนนิ่มอร่อย ไม่ต้องว่าคนนู้นเลยหันไปเลยกินบ้าง หันไปเลยดูเลยกินบ้างก่อนทุกคน นี่เลย
พอแล้วไม่
โต๊ะข้างหลังนี่ น้องเรียจะเป็นไก่เนาะ
ใช่ครับ
ไก่กรอบมากเลยน่ากิน
ของเลยจะเป็นสเต็กไก่ค่ะมีเป็นไฟรายแล้วก็ขนมปังค่ะ มีสลัดเหมือนกันจ้า สลัดน้ำสลัดเขาอร่อยเลยชอบกิน
มือบังไหมล่ะ บัง
ไม่เคยอยากใช้มือนี้อ่ะ กินไงอ่ะ
จริงๆโต๊ะข้างหลังมีเยอะไปนั่งพิงแล้วได้
ขอบคุณมาก
ไม่เห็นเลย
มันแนวตั้งถ่ายสองคนไม่ค่อยเห็นหรอก
นั่งดูกล้องเลย โอ้
เป็นไฟ ไปที่ไหนก็ขาดไม่ได้มันทอดเนี่ย กินตลอด ใช่ ขนมปัง เหมือนขนมปังกระเทียม ใส่ออริกาโน่ด้วย หางกรอบอ่ะ
เลือกกี่นาทีแล้วอ่ะ
ไม่รู้ว่าสีขาวมองไม่เห็น
ที่จริงแม่มองไม่เห็นนะ แต่ว่า แล้วแม่ก็จะดูก่อนนะ แล้วถ้าบอกแล้ว บอกก่อนนะคะไม่แบบ
งั้นเดี๋ยว ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวไปดูคลิปต่อไปว่าจะไปไหนต่อ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
สวัสดี นี่ก่อนจ้าทุกคนจ้า ได้ทุกคนจ้าขอบคุณที่เข้ามารับชมให้กำลังใจนะคะทุกคนจ้าไม่ว่ากันเนาะตอนนี้ก็จะกินต่อจ้ะวันนี้มากินสองคนอร่อยมากๆจ้ะทุกคนซานตาเฟ่จ้ะตรงเดอะมอลล์บางแคจ้ะอร่อยมาก จ้าคลิปนี้ไปก่อนนะคะทุกคนขอบคุณที่เข้ามารับชมให้กำลังใจจ้าสวัสดีจ้า